สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เดฟ
สวัสดีครับจูน
สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์ครับตอนนี้ครับเราอยู่กันภายในงาน
ครับ
Motor Expo สองพันยี่สิบสี่
ครับ
เมืองทองธานี และตอนนี้ครับเราอยู่กันภายในบูธรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis
ครับผม
ที่ต้องบอกว่าในงานครั้งนี้นะครับเขามีไฮไลท์เนี่ยต้องบอกว่ามากมายเลย
ใช่
และรถพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับที่อยู่กับเราตรงนี้
ครับ
นั่นคือรถรุ่นใหม่
ครับ
ที่เปิดตัวภายในงานสดๆร้อนๆเลย
ใช่
นะครับกับเจ้าตัว New Horizon สามร้อย เอ บี เอส
ใช่ครับผม
ตัวนี้นะครับพี่เดฟมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ก็จะมีในส่วนของตัวที่สังเกตเห็นชัดคือจะเป็นในส่วนของ winglet ด้านหน้าครับจูนซึ่ง
อ่า
มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
ไอตัว front winglet นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาเนี่ยคือมันเพิ่มความเป็นสปอร์ต
ครับ อ่า
และแน่นอนครับว่าในเรื่องของอากาศพลศาสตร์หรือ aerodynamic เนี่ย
ครับ
มันช่วยในเรื่องของการกดเพิ่มแรงกดที่ด้านหน้า แล้วก็เรื่องการถ่ายเทของอากาศนะครับ
อ๋อลู่ลมนะครับตามหลักแอโรไดนามิกเลย
ถูกต้อง รีดอากาศได้ดียิ่งขึ้น
ครับผม
และแน่นอนว่าเรื่องความเท่เนี่ยมันมาเต็มอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โดยตัว New Horizon สามร้อย เอ บี เอส เนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
มันมีการพัฒนาต่อยอด คือถ้าดูตัวรูปโฉมและตัวดีไซน์นะครับอาจจะดูคล้ายๆเก่า
ใช่ครับ
แต่ถ้ามาอยู่กับตัวจริงตรงนี้บอกเลยว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือนเก่าแน่นอนครับ
นะครับ ในเรื่องของตัว front winglet ด้านหน้าและตัว
ใช่ครับ
part fairing ที่มีการติดตั้งเพิ่มเข้ามา
ในส่วนของด้านข้าง
ถูกต้องนะครับ
นะครับผม
และสีที่อยู่กับเราตรงนี้ครับเป็นเฉดสีใหม่ครับ เป็นตัวสี Titanium Silver นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็มีความหล่อแล้วก็ดูมีมิติดุดัน
ดูเข้มขรึงแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ถูกต้องครับ แต่ตัว part fairing ที่ผมบอกนะครับจะอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้ โดยตัว part fairing ตัวนี้มันจะติดตั้งมาโดยใช้เฉดเฉดสีที่เป็นเขียวนีออน
ครับผม
หรือว่าเขียวสะท้อนแสง
มันจะ contrast กับตัวรถอย่างชัดเจนครับ
ถูกต้อง ซึ่งก็ให้อารมณ์ความเป็น sport racing
ครับ
ไปอีกระดับนะครับ
ใช่
และแน่นอนครับว่าเจ้าตัว New Horizon สามร้อย เอ บี เอส เนี่ยมันไม่ได้มาเพียงแค่สีเดียว
ครับ
มันยังมีสีแดงนะครับ หรือว่า Plasma Red Candy
ครับ
ตัวนี้นะครับ ที่จะตัดด้วย Part Fairing สีดำ
อ่า
เนาะถือว่าเป็นสปอร์ตเลยแหละ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัวสเปคเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่เดฟ
ก็เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะครับ โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี ครับผมส่งกำลังด้วยระบบ automatic และระบบ ซี วี ที ครับ
ครับ
บิดอย่างเดียว
นะ
นะครับ
จากที่พวกเราเคยลองทำการทดสอบขี่มาเนี่ย
ครับ
เป็นสกูตเตอร์ที่ขี่ง่ายแล้วก็ให้อัตราเร่งเนาะในช่วงตั้งแต่รอบต่ำรอบกลางไปจนถึงรอบปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะติดมือ
ทำได้ค่อนข้างดีน่าประทับใจครับ
ครับถือว่าอาจจะแรงจนอาจจะแบบเฮ้ยรถ Alpha Volantis เนี่ยมันแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เนาะอยากให้ลองมาขี่กัน แล้วก็โดยภายในงานครั้งนี้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีรถ automatic รุ่นอื่นนะที่มาอย่างด้านหลังเราตรงนี้นะครับจะมีในรุ่นของตัว
ใช่
Horizon ตัว Strike
สไตล์ครับเพิ่งเปิดตัวล่าสุดไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ
ครับถือว่าเป็นการเปิดตัวออนไลน์แล้วก็มาโชว์ตัวจริงภายในงาน
ใช่
มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สี
ครับ
นะนั่นก็คือในส่วนของตัว Strike แต่เดี๋ยวเราปิดที่ตัวนี้ก่อนดีกว่าพี่เดฟ
ครับ
สำหรับตัว New Horizon สามร้อย เอ บี เอส สุดหล่อ สอง สีคันนี้นะครับนี่นะราคาเปิดตัวจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
ครับผม
นะสำหรับใครสนใจก็มากันได้ภายในบูธ Alpha Volantis แต่ยังไม่จบครับ จูนกับพี่เดฟเนี่ยอยากจะพาไปดูไฮไลท์ของงานครั้งนี้ภายในบูธ Alpha Volantis ว่ามีรถ concept bike เนี่ยมาโชว์ แล้วก็เป็นรถที่บอกว่าเปิดตัวแล้วน่าขี่ ถ้าทำมาขายเนี่ยน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
ใช่ครับผม
พามาชมมันอีกหนึ่งรุ่นไฮไลท์ภายในงานครั้งนี้เนาะสำหรับตัว
ครับผม
Alpha Volantis ต้องบอกว่าทาง Alpha Volantis เนี่ยเขาขึ้นชื่อแล้วก็โดดเด่นในเรื่องการสร้างตัว concept bike เลยแหละ
ซึ่งเป็นดีไซน์เฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วครับอันนี้บอกเลย
ถูกต้อง เรียกว่าทำออกมาเรียกน้ำย่อย
<laughs>
ทำออกมาเพื่อซาวเสียงก่อนนะว่า
ครับผม
ความสนใจเนี่ยกับตลาดหรือว่าผู้ใช้เนี่ยเป็นยังไงกับรถรุ่นนี้
ครับ
แต่ดูดีไซน์ครับโดยรวมรอบคันนะของรุ่นนี้ครับที่ชื่อรุ่นว่า Hyperlens
ครับ
สำหรับผมเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างน่าขี่เลย เป็นรถแนวออกจะลุยก็ดีหรือว่าจะเดินทางก็ได้
ครับ เป็น Dual Purpose ครับ
ถูกต้องครับ โดยดูจากดีไซน์รอบคันเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความแบบโฉบเฉี่ยว คือดูรู้เลยว่าเป็นรถจากแบรนด์ Alpha Volantis
ครับ
นะครับ แล้วก็ด้วยตัวเบาะต่างๆนะ คือต้องบอกว่าเป็นมาเป็น Alcantara แบบเนี้ย
อ่า
มันมีความเรียบหรูแล้วก็ดูสปอร์ต
นั่งสบายครับเนี่ย
นะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับในส่วนของตัวล้อเนี่ยอย่างที่พี่เดฟบอกเลยครับว่ามันมาเป็นรถแนว Dual Purpose นะครับ มันออกแบบมาเพื่อสำหรับใช้งานทางดำก็ดี หรือว่าจะทางลุยเมื่อจำเป็นผมว่ามันก็ไปได้
ครับผม
นะครับ อยู่ที่ว่ารอรุ้นกันว่าสเปคตัวรถเนี่ยมายังไง เพราะว่ายังไม่มีการเปิดสเปคภายในงานครั้งนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยยังไม่มีการเปิดเพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่มีจำหน่าย มีจัดมาให้ชมถือว่าเป็น concept bike กันก่อน แต่ต้องบอกเลยว่าดูโดยรวมตรงนี้แล้วมันน่าขี่มากๆ ไม่แน่ครับ ภายในปีนี้หรือว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเห็นเจ้าตัวนี้มีการเปิดตัวหรือว่าเปิดขายก็เป็นได้
ต้องคอยติดตามให้ดีครับผม
แฟนๆ นักเลงมอเตอร์ไซค์ก็ฝากติดตามมันด้วยเลยนะครับแล้วก็สำหรับครั้งนี้ครับภายในบูธของ
ครับผม ใช่
Alpha Volantis นะครับ
ครับ
ก็ยังมีโปรโมชั่นมากมาย แล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งโปรโมชั่นครับ อย่างรุ่นที่เราพาไปชมมันรุ่นแรกนะครับ นั่นคือเจ้าตัว New Horizon สามร้อย เอ บี เอส นะครับ
ใช่ครับ
ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
แต่พิเศษนะครับสำหรับภายในงานและการเปิดตัวในงานครั้งนี้ครับ Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
ต้องบอกว่ารีบมาจับจองกันด้วยสำหรับ
ครับผม
สองเฉดสีใหม่ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับยังมีรถรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Horizon หนึ่งร้อยห้าสิบ
Horizon สามร้อย
ถูกต้องครับก็มาชมกันได้นะครับ
นะครับ
ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองทองธานี
ครับผม
นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ จูนกับพี่เดฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ